สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATHiTA ครับ เช่นเคยครับเกมที่เราเล่นวันนี้ก็คือ LOL Wild Rift ส่วนตัวละครที่จะเล่นวันนี้ก็คือ Fiora ครับ ส่วนไอเทมก็ตามนี้เลยครับ rune ก็ตามนี้เลย skill เวทเป็น Ignite กับ Flash เนาะ จะสนุกสนานแค่ไหนไปชมกันเลยครับ มาเลยกันหน่อย เอาโซโล่เจอใครวะ ดาเรียสเหรอ เฮ้ยมาวัดกันหน่อยดาเรียส ทำความรู้จักกันหน่อย เอามาทักทายกันหน้าป้อมเลยเหรอ คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย หน่อย คุยกันหน่อยจ้าดาเรียสจ๋า โอ้ มันว่าจะเก่งมาเท่าไหร่นี่หว่า <laughs> เราก็นึกว่าจะเก่งจริงๆมันเท่าไหร่ เขามาเขาน่าจะโกรธแต่ตอนนี้น่าจะโกรธ น่าจะโกรธอยู่ คุยกันหน่อยได้คุยกันได้คุยกันได้คุยกันก่อน <laughs> เฮ้ยเอาจริงดิ เสร็จไปดีไอ้น้อง <laughs> ไอ้น้อง โอ้ยเลือดพี่น้อยไม่ได้จะสวนอย่างเดียวเลย เดี๋ยวต้องคุยกับพี่ดาเลียสอีกรอบเนี่ย เขาจะเล่นด้วยไหม พี่ดาเลียสครับ น้องไม่มาด้วยเหรอครับวันนี้ คุยกันหน่อย คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย คุยกันหน่อยจ้า หมามากูว่าแล้ว หมามา เกือบตายโอ้ครับ ขู่กันหน่อยขู่กันหน่อยเฮ้ยโมโหโมโหโมโห โมโหแล้ว อ้อ <laughs> โดนสแต็กพี่เขาสับหัวเอาดิ โอ้ไอเราก็ห้าว โอ้ไม่น่าตายเลย มัน ป้อมหน่อย เดี๋ยวพี่เขาดึงเขาป้อมอีก เลือดพี่ก็เต็มเลยแป๊บเดียว โอ้โหโอ้โหโดนพี่ก็สับหัว <laughs> เอ้ยเล่นกับพี่เขาไม่ได้เลยคีบไปเยอะเนี่ยดูดเลือดดูดเลือดอย่างเดียวเลย อามามูนี่ไม่เห็นไปไหนวะ เออถามหาไม่ได้เลย ทักทายกันหน่อยก็ดีนะ ทักทายกันหน่อยก็ดีนะโอ้ <laughs> อันนี้เห็นเพื่อนมาแล้วห้าวเพื่อนมาแล้วห้าวเหรอ เดี๋ยวสแต็กติดกี่สแต็กแล้ววะเนี่ย คลิปเยอะนี่ไม่น่าเล่นกับมันเท่าไหร่นะคลิปเยอะ เดี๋ยวรอลองคลิปน้อยๆเข้าไปบอกกับมัน เอาหน่อยเอาหน่อย กดไม่ทันจริงๆนะตอนมันกระโดด ถ้าไม่ตายใส่เนี่ย มันช้าไปว่ะ โมโหโมโห <laughs> เห็นหน้าเราไม่ได้จะใส่อย่างเดียวเลย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรจะมาเอาพี่ไม่ได้หรอกน้อง มันกลับด้วยวะมันไม่ดันต่อวะ ไป ร้อย แตกไปดิน้อง ข้างล่างน่าจะเดือดอยู่ แต่มันไปไม่ได้ในพื้นที่เล่นน้อย เฮ้ยพี่เข้ามาพี่เข้ามาฮัลโหล โอ้โหโดน ไม่ได้ขยับเลย ข้างๆเพื่อนข้างๆระวัง โอเคได้อยู่ได้อยู่ถึงจะพูดว่าไปนิดแต่ยังได้อยู่ มันจะมาแล้วเพื่อน ไม่อยู่แล้วเพื่อน <laughs> ไม่อยู่แล้วเพื่อนเพื่อน
Run.
โอ้ เออ โอ้ตันหมูสวยแต่ยังไงแต่ยังไง มั่วแล้วกูมั่วแล้วตอนเนี้ย เออบอกตรงเลยมั่วโอ้ยตีบ้านแล้วตีบ้านแล้ว อ้าวแฟดไปแล้วเราไม่มีแฟดตามว่ะ โอ้โห บอกเลยเมื่อกี้มั่ว เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นตั้งสติกันอันติมีโอเค โอเค ยังได้อยู่ได้อยู่ ไม่ทันว่ะ โดน all in ใส่อะดิไม่ไหว ที่เขารุมเอาอ่ะ ได้เสียบาลอนนะเพื่อน ก่อนพอรับได้ โอ้ มาก็ได้ปะ มาแล้วเพื่อนมาแล้ว เพื่อนไม่บวกอ่ะ ฮัลโหลเพื่อน ถึกจัดเลย โอ้โหเอาไม่ลงอ่ะ อันติเราไม่ได้กดด้วยเมื่อกี้โอ้แพ้แล้วเพื่อน มันอยู่คนเดียวอ่ะเพื่อน เป็นฟอร์จูนกัน โอ้เพื่อนไปไหนอ่ะเพื่อนโอ้ยหัวร้อนแล้ว เพื่อนไม่เข้า โอ้โหแพ้แล้วครับ <laughs> เราก็มั่วเยอะ ไม่ไหวไม่ไหว เมื่อไหร่จะเลิกมั่ว <laughs> ถ้ามั่วก็ยังอยู่อย่างนี้แหละ rank Silver นี่แหละเพื่อน โอเค <laughs> เพื่อนก็ไม่เอาเลยอ่ะ ไม่ไหว โอเคขอบคุณครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ